กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive เซิร์ฟ Japan กันนะครับนะโดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Satsuki กันนะครับนะบอกได้เต็มปากเลยครับ ตัวละครตัวนี้มันช่าง ใหญ่ <laughs> เกินควบคุมไปแล้วครับนะตัวละครตัวนี้ต้องบอกเลยครับผมว่าใช้สามัญสำนึกครับผมในการตัดสินตัวละครตัวนี้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามีหลายๆอย่างครับผมนะที่ตัวละครตัวนี้มันเกินควบคุมไปแล้วนะครับนะอ่ะดังนั้นนะครับผมนะเกินขนาดไหนโหดแค่ไหนครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะในส่วนของข้อมูลตัวละคร Satsuki ครับเป็นตู้กาชาตู้ทั่วไปนะครับผมนะไม่ใช่ limited ครับดังนั้นใครที่สนใจตัวละครตัวนี้ครับผมนะก็สามารถที่จะอ่ารอหลุด rate ได้นะครับผมนะแต่ตัวละครขนาดนี้ปล่อยหลุด rate นี่เสียดายแย่เลยครับนะมาดูความสามารถของตัว Satsuki กันดีกว่านะครับนะทำอะไรได้บ้างครับ
何よこれ。
<laughs> ไป อ่ะโดยตัวละครของ Satsuki ครับผมเข้ามาในฐานะตัวละคร special นะครับนะแม่น่าเสียดายครับผมอุ้มไม่ได้เลยนะตำแหน่ง Attacker ครับนะกระสุนแดงเกาะเหลืองนะครับผมในเมืองสีเหลืองนะครับผมกลางแจ้งสีเขียวในอาคารสีแดงนะครับนะที่ผมบอกว่าตัวละครตัวนี้มันเกินสามัญสำนึกไปพอสมควรครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาวุธของตัวละครตัวนี้ครับผมเป็น handgun นะครับผม handgun นะแต่ค่าพลังโจมตีครับผมบอกได้เลยว่ามันเกินของ handgun ไปแล้วครับมันสูงกว่า assault rifle ซ้ำนะครับผมนะเป็นรองแค่ไรเฟิลเท่านั้นเองนะปืนพกบ้านไหนวะยิงแรงเท่ากับไรเฟิลโอ้โหสุดยอดเลยครับนะอ่ะและยังไม่จบแค่นี้ครับผมนะในส่วนของความแม่นยำครับปกติปืนพกมันไม่แม่นขนาดนี้ว่ะอันนี้ปืนพกแม่นมากครับผมนะเรียกว่าเบาเรียกว่าโอ้โหห้าร้อยหกสิบเก้าครับผมนะถือว่าเยอะมากเลยนะพอไปเทียบกับเชลโน่ครับผมนะที่เรียกว่าความแม่นยำนี่แตะร้อยเองนะครับนะโอ้โหนี่กลายเป็นเกือบจะขึ้นหกร้อยแล้วนะครับนะและเกิดใส่คงใส่ของด้วยนะครับผมโอ้โหยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เลยกลายเป็นปืนพกที่มีความแม่นยำที่สูงมากนะครับนะ อ่ะและเนื่องจากการเป็นตัวละคร special ด้วยครับผมนะก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับผมนะทุกที่ทุกเวลานะครับผมนะ มาดูในส่วนของ skill ต่างๆกันดีกว่านะครับผมนะผมขอปรับเป็น skill สุดเลยแล้วกันนะครับนะ อ่าปรับเป็น skill สุดเลยแล้วกันนะครับนะ อ่าปรับให้สุดหมดเลยนะครับนะมาดูในส่วนของ skill สุดกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคครับอย่างแรกครับนะในส่วนของ EX skill ครับค่า cost สามถึงหกนะครับผมนะเมื่อทำการกดใช้ EX skill ครับผมนะตัวของ Satsuki ครับผมจะได้รับ buff ตีเจาะเกราะนะครับผมนะหกร้อยเก้าสิบหกครับผมเป็นเวลาเจ็ดวินะครับนะก็เอาง่ายๆก็คือ เป็นตัว special ครับผมที่มี buff เป็นของตัวเองด้วยนะครับนะกดปุ๊บ buff เจาะเกราะด้วยนะครับนะอืม อ่าและก็ทำการโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวผมความเสียหาย หนึ่งพันหกร้ ร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับแรงมากนะครับผมแรงมากนะและเช่นเดิมครับผมนะยิ่งมีการนะครับผมนะสามารถเพิ่มค่า cost ครับผมได้อีกสูงสุดก็คือสามค่า cost นะครับผมนะและเมื่อค่า cost เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับผมนะความแรงก็จะตีแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งค่า cost นะครับนะคือโอ้แม่เจ้าโคตรโหดเลยนะครับนะและแน่นอนครับผมว่า skill นี้เนี่ยจะส่งผลครับผมเกี่ยวกับการลดค่า cost ไปด้วยนะครับนะดังนั้นเราอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้เราก็ต้องไล่สดอย่างเดียวนะครับผมไล่สดอย่างเดียวเลยนะ อ่าแค่เห็นก็ โอ้โหพลังโจมตีสูงไม่พอนะครับผมนะยังมีค่าเจาะเกราะครับผมนะไม่สนเรื่องค่าพลังป้องกันด้วยนะครับนะและก็พลัง damage ที่คูณครับผม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม แม่งแรงมากครับผมและก็สามารถเพิ่มค่า cost นะครับผมนะหนึ่งค่า cost damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่า cost ก่อนเข้าไปครับผมนะโอ้โหแค่คิดแม่งก็แรงมากครับผมแรงเวอร์เลยนะครับนะ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าแค่คิดก็รู้โอ้โหถ้าติดคีจะขนาดไหนวะเนี่ย คือมันแรงเวอร์เลยครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะครับนะแต่อย่าลืมครับผมนะ skill ตัวนี้เราไม่สามารถลดค่า cost ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดลดค่า cost damage ก็จะลดลงตามไปด้วยนะดังนั้นตัวละครตัวนี้ต้องกัดฟันไล่เต็มสถานเดียวเลยครับ ต่อมานะครับผมนะในส่วนของ skill normal ครับทุกๆสามสิบห้าวิครับทำการนะครับผมนะลดต้านทาน critical นะครับผมนะลดต้านทาน critical damage ครับผมนะลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เรียกว่างานนี้ติดคิมางานนี้มอนแตกแน่นะครับนะโอ้โหตีแรงไม่พอลดต้านทาน cri damage ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็มาต่ออีกทีครับผมในส่วนของอ่า passive skill ครับเพิ่มในส่วนของความเสียหาย critical damage ครับคราวนี้ตีแรงอีกต่างหาก และก็ต่อมาครับผมนะก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมนะให้กับตัวละครปาร์ตี้นะครับผมนะ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับอือฮึ ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเหมือนเปิดออกมานะเพื่อให้ใช้คู่กับตัวของซากุระโกะนะครับผมนะเพราะว่าตัวของซากุระโกะเนี่ยจะเพิ่มค่า cri rate cri damage นะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเรากด skill ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ต่อด้วย skill ของ อ่าคุรุคุรุ <laughs> ซุโยคุซุโยคุในดารุนะครับผมนะจงแข็งจงแข็งจงแข็ง บ่าจงแข็งขึ้นนะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับนะแต่มันพูดยาวไปครับผมผมก็เลยเรียกจงแข็งจงแข็งเอาละกันนะครับนะอืม อ่ะโอเคนะครับนะก็รวมๆแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเวอร์มากๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ damage ครับผมนะที่ค่อนข้างจะเกินมาตรฐานความแม่นยำที่เกินมาตรฐาน skill ที่เกินมาตรฐานนะครับนะก็ทำให้ตัวละครตัวนี้มันเหนือสามัญสำนึกไปพอสมควรเลยนะครับนะเรียกว่า damage นี่คือจัดหนักเต็มๆได้เลยนะสำหรับตัวของ Satsuki ครับผมนะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดจะใช้งานจริงขึ้นมานะครับผมนะก็ค่อนข้างจะออกแบบมาเพื่อดันเป็นพวกเกี่ยวกับปืนสองถึงปืนสามขึ้นไปเลยนะครับนะเนื่องเนื่อง ขอขออภัยครับผมนะเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้ครับผมนะเป็นตัวละครออกแบบมาเพิ่งจะออกมาใหม่นะครับผมนะก็เลยอาจจะยังไม่ส่วนของคอนเทนต์จริงจังนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดถามว่าจะให้เดานะครับผมนะในส่วนของการลง raid boss นะครับผมนะตอนนี้มีใครลงได้บ้างนะครับผมแน่นอนครับผม raid boss แดงโดนทุกตัวแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮิโรริมัสนะครับผมนะไคเทนเจอร์นะครับผมนะพวกนี้ไม่น่ารอดนะน่าจะรับไปเต็มๆเลยโดยเฉพาะตัวละครครับผมนะอย่างเช่นไคเทนเจอร์ครับผมเพราะว่าไคเทนเจอร์เนี่ยเขามีพื้นที่กลางแจ้งนะครับผมนะและ Satsuki ก็เป็นตัวละครใช้งานกลางแจ้งด้วยนะครับนะก็เลยค่อนข้างจะถูก โอ พี มากเลย ในส่วนของการปลดปืนนะครับผมนะก็จะได้ในส่วนของ critical damage ครับผมนะเพิ่มมากขึ้นนะครับนะอือ แรงชิปหายอย่างน้อยต้องห้าดาวปืนสองแล้วครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะรับประกันความแรงครับผมแรงถึงใจแน่นอนนะครับนะ เป้เดียวรู้เรื่องนะครับนะ <laughs> ไฟ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพาน้องแกไปลุยกันหน่อยดีกว่านะครับนะเป็นยังไงบ้างป่ะดูกัน
うん、雨。
เอาด่านนี้ดีกว่า
ドゥンドゥン。
อ่ะแล้วก็เอาตัว สักตัวหนึ่งนะครับนะ ไปตัวสองตัวนะครับ
私の出番ですわね。
อ่ะโอเคครับเราก็จะมี Satsuki ครับผมเป็นตัว special ที่อยู่ในนี้นะไปดูกันเลยดีกว่าครับ
メイドパワーでお掃除していきます。
参りますわね。
อ่ะก็เริ่มต้นนะครับผมจะฆ่าคอสามนะเราฆ่าคอสามก่อนนะครับนะ
移動します。どう？強くなってきたのわかるかしら。
โอ้ก็ใช้ได้อยู่นะเป็นการ summon เรียกมาช่วยยิงนะครับนะ
簡単なことです。
อ่ะ buff ใหม่อีกรอบนึงนะครับนะ คราวนี้เราจะใช้ค่าคอร์สหกเลยนะครับนะ
バフをもらいました。
そちらですよ。
びっくりしました。
ไป มาเลยครับ
どう？強くなってきたのわかるかしら。
ดาวสีดำ
移動します。
これはいかが？
อืม ดอกแรงใช้ได้เลยนะ อ่ะโอเคนะครับ
お掃除タイム。ん？いけます。
มาใช้อลิซิ
参りますわよ。
อ่ะมาอีกรอบดีนะครับนะ
びっくりしました。
น่าเสียดายครับเป็นตัวละครนะครับผมนะ
こちらですよ。
special นะเราเลยไม่ได้เห็น action นะครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานหรือการอุ้มได้เลยนะอีกทีนี้นะครับ
あなたはだんだん強くなる、強くなる。
อ้าวแตกซะแล้ว <laughs> เห็นน้องแกมาเดินงี้ครับผมแล้วสั่งยิงก็น่ารักดีนะ
ミッションコンプリート。アリスの好きなセリフです。
อ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมนะในส่วนของตัวละครนะครับผมนะ Satsuki ครับยอมรับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะแต่ในเรื่องของคอนเทนต์เดี๋ยวคงต้องรอดูในอนาคตกันต่อไปนะครับนะวันนี้ผมHotspringCatขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ